สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามานะคะ ค่ะ ให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 16 เกิดวันที่ 16 กันยายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนคะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 16 กันยายน 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น ท่านจะอายุ 59 ปี ท่านอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2569 ลงทะเบียนไว้แล้ว การล่วงหน้า 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 ตามระเบียบก็คือท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหนเดือนถัดไป ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 นะคะ หากท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วค่ะ ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 นะคะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ถ้าไม่ใช่วันที่ 1 ค่ะ ก็ถัดจากเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะ ก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 16 กันยายน 2509 ค่ะ ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนกันยายน 2569 ค่ะ สะดวกช่วงไหนท่านก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย แต่ไม่ควรให้เกินเดือนกันยายน 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 16 กันยายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2569 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2570 ค่ะ ก็เป็นไปตามระเบียบนะคะ ค่ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคารค่ะ เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านลงไว้แล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิม แล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ